อ่าค่ะ เอาอันนี้ อันนี้ทาเอาอันนี้ทา
สวยอ่ะ
ไม่เป็นไรกาวติดมันดึงออกได้กาว
สวยมากเลย เอาไว้ลอยวันลอยกระทงนะ
ค่ะนี่ลอยกระทง แต่วันนี้ทำแล้วเอาเทียนตั้งแล้วไปถวายพระพร
อ๋อ
เวลาเราจุดเทียนเนี้ยมันจะได้ไม่หยดใส่มือเรา
อ๋อ
นะคะทำอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาเทียนตั้งบนนี้ก็สวยดี ก็เป็นฝีมือเรานะใบเดียวในโลกนะ
ขอโทษนะคะขอเมื่อกี้ขอไม้จิ้มใช่ไหมคะ
ทำใบเดียว แต่
อ๋อฮะ เดี๋ยวผมแวะไปซื้อ
แต่อันนี้คือทำตอนลอยกระทง แต่ถ้าเราอันนี้จุดไม่ได้นะคะ มันจะไหม้หน้าเรา เพราะอันนี้พอจุดเสร็จจะปล่อยเนี่ยนะคะจะเป็นกระทงสายเห็นไหมคะ แสงไฟอันนี้เกิดจากตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ไฟฟ้า แล้วเราลอยพันใบอ่ะ มันก็เลยสวยนะคะ แต่อันเนี้ยนะวันเนี้ยทำเสร็จแล้วก็เอากลับบ้านเอาเทียนตั้ง มันจะได้ไม่หยดใส่มือเราก็สวยดี ค่ะกะลาค่ะทำได้ค่ะ ถ้าจะถักใบลานก็ต้องนั่นหน่อยนี่ค่ะ ใบลานเล็กๆค่ะถักเราจะเป็นเส้นของผมต้องให้คุณยายสอน
ถั่วเก็บไว้ทำอะไรฮะ
ค่ะ
พวกถั่วพวกนี้ไว้ทำอะไรครับ
ก็นี่ไงฮะเอาแปะนี่ไงคะ
อ๋อ ตกแต่ง
นี่ค่ะตกแต่งคือใช้ใช้ธัญพืช
อ๋อครับ อืม
อันนี้ถ้าปลูกถ้าเราไปลอยน้ำจริงเป็นเป็นอาหารปลาได้
นี่เขาสารสาร
ค่ะ คือแล้วแต่เราเนี่ยอันเนี้ยค่ะเม็ดอันเนี้ยค่ะทำจากเม็ดเนี่ยค่ะ แต่อันนี้เราพ่นสีให้เป็นธงชาติ อันนั้นก็ทำจากเปลือกข้าวโพดนะเราใช้แบบวัสดุที่เหลือใช้